SHIBA INU นะครับณขณะนี้ธุรกรรมของวาฬเพิ่มขึ้นถึง 349% นะครับและการกลับมาดีดขึ้นถึง 30% อันนี้เป็นตัวส่งสัญญาณว่า SHIBA INU จะ go to the moon เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วย
คือ Coin New Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามี ประเด็นนะครับที่น่าติดตามด้วยกัน คือเรื่องของ SHIBA INU เนี่ย ที่แปลกใจนะครับว่า วาฬเนี่ยมีการทำธุรกรรมเพิ่มขึ้นถึง 349% แต่ยอมที่จะทำให้ราคาเนี่ยมีการขยับแค่ 30% เท่านั้น นะครับ SHIBA INU เนี่ย ต้องบอกเลยนะว่าวาฬเนี่ยทำลายตลาด กะเก็งกำไรอย่างเต็มที่ซึ่งเรายังไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร และเนี่ยทำให้เราเห็นว่าเดือนมีนาเนี่ยทำจุดเขาเรียกว่า ต่ำสุดเลย ของ เขาเรียกว่า physical ของราคานะครับคือเรื่องของราคาเนี่ยมันค่อนข้างแคบ เขาบอกว่ามันมีการโตแค่ 30% เอง นะครับถึงแม้ว่าวาฬมีการเคลื่อนย้ายนะครับจำนวนมากเลย แต่ในกราฟ Trading View ของชิบะนะครับแนะนำสินทรัพย์เนี่ยกำลังเคลื่อนไหว ตลอด นะครับ แต่ในช่วงนี้เราก็เห็นการเคลื่อนไหวชุมนุมนะครับ 25% ในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแสดงให้เห็นว่าแนวโน้ม ความเสี่ยงนะครับกลับมาสู่ตลาดแล้ว เรายังควรชี้วัดปริมาณการซื้อขายนะครับ มาก ที่สุดนะครับโดยเฉพาะวันที่ 28 มีนาซึ่งทำให้เห็นว่าวันนี้การซื้อขายเข้มข้นที่สุดตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมานะครับถึงแม้ว่า ชุมนุมจะมีการเคลื่อนที่ถึง 25% และวง ของราคามีการซื้อขายแคบๆอยู่ที่ 30% แต่ที่น่าสังเกตนะครับประมาณ 350% เนี่ยเป็นการทำธุรกรรมของวาฬที่เพิ่มมากขึ้นและอย่างเยอะมาก และเป็นตัวเลขที่เหลือเชื่อสำหรับเหรียญตัวเล็กๆ Altcoin ที่มีชื่อว่า SHIBA INU นั่นเอง แม้ว่าจะไม่มีกำลังซื้อหลักนะครับคือเข้ามาซื้อในกระดาน Exchange นะครับแต่วาฬ ก็มักจะแจกจ่ายกองทุนเพื่อซื้อโทเค็นนะครับคือว่า วาฬก็พยายามที่จะ กระจายเหรียญนะครับไปอย่าง กระเป๋าต่างๆนะครับเราถึงได้ยินว่า วาฬ Ethereum 1,000 เข้ามาซื้อ SHIBA INU นะครับ ลำดับที่นู้นลำดับที่นี้นะครับจนกลายเป็น หนึ่งในนั้นนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นการ ทำหลายกระเป๋านะครับ จากคนคนเดียวเหมือนกันครับ ก็ต้องดูแต่ละเคสต่อไป นะครับ และเมื่อเราจะใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์เนี่ย ถ้าเกิดวิเคราะห์กราฟเนี่ยบอกเลยว่ายาก สิ่งที่จะสามารถที่จะวิเคราะห์ตัว SHIBA INU ได้นะครับ กับความผันผวนที่เกิดขึ้น ต้องใช้ตัวชี้วัดของ Relative Strength Index นะครับ และ Moving Average นะครับ จะมีผลประโยชน์ในการติดตามข้อมูลและเรื่องของราคาในช่วงต่อๆไป รวมถึงเส้น นะครับ 50 และ 200 นะครับสำหรับ RSI ด้วย ที่มีค่าตัวบ่งชี้ถึง 65 ซึ่งบอกว่าโทเค็น ใกล้กับโซนซื้อมากเกินไปนะครับ โซนซื้อมากเกิน ซึ่งมักจะกลายเป็นสาเหตุการกลับตัวของราคา จนทำให้ราคาเหลือแค่ 2,759 ที่ 04 ตัวนะครับ ราคาเพิ่มขึ้นแค่ 4% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ฉะนั้นเราสรุปได้เลยว่า วาฬกำลังใช้การเก็งกำไรอยู่ และต้องการที่จะทำราคาและทำกำไรกับชิบะในอนาคตอย่างแน่นอน นะครับ เราถึงได้ทำคลิปเรื่องของ 4 ประเด็นหลักเอาไว้แล้วนะครับ 5 ประเด็นหลักเอาไว้แล้วนะครับ ใน คำพูดที่มิลเชคนะครับ เอามาแกะจากชิบะอาร์มี่นั่นเอง โอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้เหมือนกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้ นะครับ เรามีกลุ่มชีบะด้วยครับ และเรา ก็มีเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Starnet นะครับ เป็นเหรียญต้นน้ำ อุปทานมีพันล้านล้านเหรียญการเผา 3% ราคาอยู่ที่ 0.04 ตัว 8,000 ดอลลาร์ ใครสนใจนะครับในการลงทุนก็ทักเข้ามาที่เพจละกัน และผมก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลา